The Truth เจาะลึกจริง
แฉสหรัฐทำทุกอย่างก่อศึกเอเชีย เตือนระวังอุบัติเหตุสะเทือนขวัญหลังยั่วยุส่งเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์เข้าใกล้ชายแดน จากกรณีวันที่ 10 กรกฎาคม 66 สำนักข่าว RT ได้รายงานว่าเกาหลีเหนือเตือนสหรัฐระวังอุบัติเหตุสะเทือนขวัญ โดยมีรายละเอียดระบุว่าเปียงยางกล่าวหาวอชิงตันว่าแบล็กเมล์นิวเคลียร์และสอดแนมเกินกว่าระดับสงคราม กองทัพเกาหลีเหนือกล่าวว่าเพนตากอนเพิ่มความตึงเครียดจนถึงระดับวิกฤต และผลักดันให้ภูมิภาคนี้เข้าใกล้หายนะนิวเคลียร์มากขึ้นกว่าเดิม พร้อมเตือนว่าการก้าวพลาดใดๆ อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุที่น่าตกใจตามถ้อยแถลงโดยสื่อของรัฐ สถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีกำลังจวนเจียนจะเกิดความขัดแย้งทางนิวเคลียร์อันเนื่องมาจากปฏิบัติการทางทหารที่ยั่วยุของสหรัฐกระทรวงกลาโหมในกรุงเปียงยาง อ้างถึงแผนการของวอชิงตันที่จะส่งเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ไปยังเกาหลีใต้แบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ความพยายามของสหรัฐในการส่งอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์เข้าสู่คาบสมุทรเกาหลี เป็นการแบล็กเมล์นิวเคลียร์ที่ไม่เปิดเผยที่สุดต่อเกาหลีเหนือและประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งยังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงและท้าทายต่อสันติภาพและความมั่นคงในระดับภูมิภาคและระดับโลก โฆษกกองทัพกล่าว เปียงยางกล่าวหาวอชิงตันว่าเพิ่มกิจกรรมการสอดแนมอย่างรุนแรงและละเมิดน่านฟ้าของเกาหลีเหนือซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมเสริมว่าสหรัฐจะต้องจ่ายแพงอย่างแน่นอนสำหรับการจารกรรมทางอากาศที่ยั่วยุ ไม่มีการรับประกันว่าอุบัติเหตุที่น่าตกใจ เช่น เครื่องบินสอดแนมทางยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศสหรัฐตก จะไม่เกิดขึ้นในทะเลตะวันออกของเกาหลี พร้อมเรียกร้องให้สหรัฐระลึกถึงชะตากรรมอันน่าสลดใจของสายลับทางอากาศของตน ได้แก่การตกของเครื่องบิน EC-121 ในปี 2512 และเฮลิคอปเตอร์ OH-58 ในปี 2537 เกาหลีเหนืออ้างว่าพวกเขารักษาความอดทนและควบคุมตนเองอย่างเต็มที่ แต่เตือนว่าทุกอย่างมีขีดจำกัด และสหรัฐก็ใกล้ถึงจุดวิกฤตที่จะต้องกังวล สหรัฐและเกาหลีใต้เพิ่มการซ้อมรบร่วมกันทางอากาศและกองทัพเรือในปีนี้ โดยเพนตากอนได้ส่งกองกำลังบำรุงทางยุทธศาสตร์ เช่น เครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก และเรือบรรทุกเครื่องบิน เกาหลีเหนือถือว่าการส่งกำลังพลของสหรัฐเข้าใกล้ดินแดนของตนเป็นการยั่วยุ และมักจะตอบโต้ด้วยการขู่ด้วยวาจา การซ้อมรบของตนเอง หรือการทดสอบอาวุธใหม่ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ และนายยุนซุกยอน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศเมื่อเดือนเมษายน ถึงโครงการความร่วมมือด้านนิวเคลียร์ที่เพิ่มขึ้น ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาวอชิงตัน สหรัฐจะส่งเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์และเครื่องบินทิ้งระเบิดไปยังประเทศในเอเชียเป็นระยะระยะเป็นครั้งแรกในรอบเกือบครึ่งศตวรรษ แม้ว่าจะไม่มีการประกาศกรอบเวลาที่ชัดเจนสำหรับการติดตั้งดังกล่าว แต่เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐติดอาวุธด้วยขีปนาวุธร่อน แต่ไม่มีนิวเคลียร์ได้ทำการเทียบท่าที่เมืองปูซานเมื่อเดือนที่แล้ว
สิงหาขาใหญ่รวมตัวบริกส์เผยยอด 41 ชาติ ใช้สกุลเงินใหม่ ทุบเปโตรดอลลาร์ไร้คนใช้เขย่าสหรัฐล่ม และประเทศแตกแยก จากที่เพจแอนเฮประเมินสถานการณ์สงครามเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านการเปลี่ยนแปลงสกุลเงินหลักของโลกไว้ว่า สิงหาหฤหันที่โจฮันเนสเบิร์กทั้งนี้โดยผู้เขียนเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินจะเปิดตัวสกุลเงินเดียวของกลุ่มประเทศบริกส์ซึ่งไม่ใช่หยวน หรือสกุลเงินหลักของทุกชาติในสมาชิกหากแต่จะกลับไปสู่มาตรฐานพื้นฐานคือทองคำและโลหะมีค่าอื่นๆ ต่อมาวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกลุ่มเศรษฐกิจใหม่และเงินสกุลเดิมจากดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลที่โพสต์ข้อความลงบล็อกดิตว่าสกุลเงินใหม่ของบริกส์จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้กลุ่มบริกส์จะประกาศสกุลเงินที่มีทองคำหนุนหลังอย่างเป็นทางการขณะนี้มีชาติต่างๆจะร่วมใช้ไม่น้อยกว่า 41 ชาติแล้วก่อนสิ้นปีนี้ไปชาติใหญ่ๆก็คงจะรวมตัวกันที่บริกส์หมดกลุ่มชาตินักล่าอาณานิคมเก่าอย่าง G7 ที่ปล้นชาติเล็กๆน้อยๆไม่ได้ง่ายๆแล้วก็คงจะต้องอับเฉาโรยราลงโดยลำดับเพราะข้อแรกไม่มีวัตถุดิบที่จะป้อนโรงงานของตนมากเหมือนก่อนข้อ 2 สกุลเงินเปโตรดอลลาร์จำนวนมากจะไหลกลับอเมริกาเนื่องจากไม่มีคนใช้ซึ่งจะทำให้เกิดเงินเฟ้อหนักขึ้นตามมาเดาว่าก่อนสิ้นปีหน้าเปโตรดอลลาร์น่าจะไปสู่สุคติประเทศอเมริกาน่าจะแตกแยกตามมาล่าสุดวันนี้ 9 กรกฎาคม 2566 ดร.ประถมพงษ์ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีเงินเปโตรดอลลาร์อีกครั้งว่าเมื่อไหร่เปโตรดอลลาร์จะตายสื่อตะวันตกหลายคนมองว่าปีนี้เปโตรดอลลาร์จะตายเพราะเมื่อเดือนสิงหาคมนี้มาถึงหลายๆประเทศจะเข้าเป็นสมาชิกบริกส์การใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินสำรองและทำมาค้าขายกันจะลดลงมากทำให้เงินดอลลาร์ไหลกลับอเมริกาจนก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงในที่สุดแต่ผมคิดว่าในฐานะที่เป็นมหาอำนาจมาช้านานอเมริกาจะหาทางยื้อสุดแรงเกิดและหาทางบีบให้ประเทศบริวารคงดอลลาร์เอาไว้ให้มากที่สุดถ้าจะต้องตายจริงๆน่าจะเป็นปีหน้าไปแล้วอย่างไรก็ตามสิ่งที่ประเมินไม่ได้ก็คืออำนาจของรัฐบาลอเมริกาที่ยังมีอยู่ในขณะนี้ไม่รู้ว่ายังสามารถบีบนานาชาติได้มากน้อยขนาดไหนและหลายๆชาติเช่นประเทศไทยจะยอมเป็นทาสอเมริกาอยู่ต่อไปหรือจะหาทางฮึดสู้ให้มีเอกราชทางการเงินถ้าอเมริกายังมีอำนาจและยังมีประเทศต่างๆยอมให้อเมริกาบีบได้มากอยู่เปโตรดอลลาร์ก็อาจจะยื้อเวลาตายออกไปอีกหลายปี สหรัฐจุกอกชาติ EU หาทิ้งแอบซื้อก๊าซรัสเซียเพิ่ม 151% ถึงปี 83 บริษัทยักษ์ตะวันตก 1,146 แห่งทำธุรกิจในมอสโกต่อ จากที่ประเทศยุโรปพากันคว่ำบาตรก๊าซรัสเซียตั้งแต่ปีที่แล้ว ส่งผลให้หลายประเทศประสบกับวิกฤตพลังงาน เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายภายใน ล่าสุดมีรายงานจากสื่อหลายสำนักถึงชาติในยุโรปที่มีการเลิกคว่ำบาตรตามสหรัฐอเมริกาแล้ว ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวรายงานโดย Blockdit World Update ที่ออกมาโพสต์ข้อความไว้ว่าสเปนเป็นชาติอดีตมหาอำนาจยุโรปอยู่ในสหภาพยุโรปหรือ EU และกลุ่ม NATO ตั้งแต่ต้นปี 2565 ฉากหน้ารวมคว่ำบาตรรัสเซียมาแล้ว 11 รอบ และส่งอาวุธให้ยูเครนกู้ยืมทำสงคราม แต่ฉากหลังสเปนวางตัวเป็นยี่ปัวศูนย์กลางก๊าซรายใหญ่แก้ไขวิกฤตพลังงานในยุโรป โดยสเปนนำเข้าก๊าซหลากหลายแหล่งที่สุดมากกว่า 20 ประเทศสื่อสปุกนิกรายงานว่ามีนาคม 2566 สเปนนำเข้าก๊าซ LNG ทางเรือจากรัสเซียเพิ่มขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้า 151% คิดเป็น 17.2% ของการนำเข้าก๊าซทั้งหมด ล่าสุดสิ้นสุดเดือนมิถุนายน 2566 บริษัทเอนาแกสของสเปนนำเข้าก๊าซ LNG เหลวจำนวน 7,673 จิกะวัตต์ต่อชั่วโมงจากรัสเซียตั้งแต่มกราถึงมิถุนายน 2566 สเปนนำเข้าก๊าซ LNG จำนวน 41,145 จิกะวัตต์ต่อชั่วโมงจากรัสเซียมากที่สุดอันดับ 1 คิดเป็น 26.8% ตามมาด้วยอันดับ 2 แอลจีเรีย 21% และอันดับ 3 สหรัฐ 18.5% สื่อ Financial Times รายงานว่าออสเตรียชาติในสหภาพยุโรปหรือ EU โดยอันเฟรสเติร์นประธานบริษัทก๊าซ OMV ก็ไม่สนใจมาตรการคว่ำบาตรและยังคงซื้อก๊าซของรัสเซียต่อไปในสัญญาระยะยาวถึงปี 2583 ตราบใดที่บริษัทก๊าซพอมรัสเซียยังคงขายก๊าซให้บริษัทของเขาก็ยังคงซื้อต่อไปโดยจ่ายเป็นเงินรูเบิลไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะการลงผิดคว่ำบาตรก๊าซรัสเซียจะส่งผลร้ายแรงต่อการเพิ่มขึ้นของราคาบริษัทก๊าซพอมรัสเซียน่าเชื่อถือมากมีการส่งมอบก๊าซ 100% ของปริมาณก๊าซตามสัญญาให้กับออสเตรียซึ่งประเทศอื่นทำไม่ได้ปัจจุบันนี้บริษัทชาติตะวันตกและบริวารมากกว่า 80% ราว 1,146 แห่งรายใหญ่เช่น Philip Morris Japan Tobacco Danone Pepsi Metro Mars Procter and Gamble และอื่นๆยังคงทำธุรกิจในรัสเซียต่อไปไม่สนใจการคว่ำบาตรอะไรทั้งนั้นมูลค่าการค้ารวมประมาณ 213,900 ล้านดอลลาร์หรือ 7.52 ล้านล้านบาทและมีผลกำไร 14,100 ล้านดอลลาร์หรือ 495,615 ล้านบาทจ่ายภาษีเข้ากระทรวงการคลังรัสเซียประมาณ 3,500 ล้านดอลลาร์หรือ 123,025 ล้านบาทวิเคราะห์ว่าชาติตะวันตกพ่ายแพ้รัสเซียทางเศรษฐกิจยับเยินไม่สามารถคว่ำบาตรรัสเซียได้จริงสิ้นหนทางที่จะเสาะหาซื้อสินค้าโภคภัณฑ์จากที่อื่นในราคาที่ต่ำเท่ากับรัสเซียได้ธุรกิจของชาติตะวันตกก็ไม่กล้าที่จะถอนตัวออกจากรัสเซียเพราะเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นรุ่งเรืองเกินกว่าจะผลักจากไป วัตถุดิบมีครบ อัตราเงินเฟ้อต่ำเตี้ย ค่าครองชีพต่ำ รัฐบาลมั่นคง เป็นตลาดที่นักธุรกิจฝันหา ดังนั้น GDP รัสเซียจึงพุ่งอู้ฟู่ขึ้นไปอีกเรื่อยๆ หนี้สินสาธารณะต่ำเตี้ยไม่ถึง 18% เงินคงคลัง และเงินทุนสำรองระหว่างประเทศล้น แสนยานุภาพทางทหารทวีคูณ สหรัฐสิ้นบารมี ไม่มีใครจะสามารถหยุดมหาอำนาจรัสเซียและจีนได้แล้วแน่นอน